โยธินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ต่อยว่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ผมลืมแล้วเอาจริง
วันที่ 4วันที่ 4 เดือนนี้เลยครับ
4 เดือน
พรุ่งนี้ครบปีพอดี
โอ้ พรุ่งนี้
ครบ1 ปีพอดีที่ไม่ได้ต่อยมวย5 ยก
ครบรอบ 1 ปี
ใช่ครับ
พรุ่งนี้วันที่4กันยา
ครับ
อ๋อคุณต่อยครั้งสุดท้ายคือ4กันยาปี 63เจอใคร
ใช่ครับ ต่อยป้อมเพชรครับ
ชนะ
ชนะป้อมเพชรครับ
ที่ทรู
ใช่ครับ
ปีนึงแล้วเหรอ
ปีหนึ่ง
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไง ต่อยกับไม่ต่อยนี่50-50เลยป่ะหรือว่าเบื่อแล้วหรือว่ายังไง
มันก็น่าเบื่อมันไม่ได้ต่อยสักทีมีแต่ขึ้นแล้วก็เลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนมันน่าเบื่อ
ยังมีไฟอยู่ไหม
ถามว่ามีรายการผมก็ซ้อมผมซ้อมตั้งใจซ้อมตลอดแต่ว่าถ้าไม่มีรายการผมก็ซ้อมมั่งไม่ซ้อมมั่งเล่นของผมไปมั่งซ้อมให้น้องไปมั่งมันไม่มีเป้าหมายพี่ใช่ครับ
ไม่มีเป้าหมาย ถ้ารายการขึ้นปุ๊บเป้าหมายมา
ใช่ครับถ้ามีรายการมันก็มีเป้าหมายที่เราจะแบบจะตั้งใจซ้อมนะมีรายการวันนี้วันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันไม่มีเป้าหมายพอแบบ ไอ้ยังขึ้นกับมึงอย่างเมื่อกี้พอขึ้นปุ๊บเริ่มมีเป้าหมายมันก็เริ่มซ้อมแล้วเริ่มอะไรเก็บตัวเริ่มซ้อมเริ่มอะไรแล้ว พออย่างเงี้ยไม่กี่วันมาก็ ถอนก็เลื่อนอยู่อย่างเงี้ย
ที่ขึ้นปุ๊บนี่ขึ้นกับใครที่เห็นรายการล่าสุด
สมิงดำครับ
ก็ 24.5 กับ 27
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ตอนแรกจะต่อยวันไหนนะ
วันที่25ครับ
25
ครับ
แล้วเขาก็หายไปแล้ว
ครับ
น้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่อะครับที่ธรรมชาติที่สุดปล่อยๆเท่าไหร่
ถ้าปกติถ้าผมได้เคลื่อนร่างกายจริงๆนะครับเคลื่อนร่างกาย2-3ไฟต์เนี่ย122ผมต่อยได้นะครับ
122ต่อยได้
ใช่ครับ
แต่ถ้ากลับมาหลังโควิดเนี่ยต้องเท่าไหร่ก่อน
สัก 124ได้พอดี
24 24 23 24 23ได้หมด
24 23 24 25ได้
24 ได้ 24แล้วค่อยขยับลดไปลดไปลดไป
ใช่ครับเพราะว่าผมหยุดนานถ้าจะต่อยมัน
แต่ต่ำกว่า22เนี่ย
ถ้า ไม่ได้ใช่
ไม่ได้
ถ้าไปต่อยสัก2ไฟต์เนี่ย122เนี่ยผมทำได้
อุ้ยเพิ่งรู้เหมือนกันว่าพี่เลียมเสนอวันแชมเปี้ยนชิพไปแล้ว
ครับเสนอ
เพราะว่าโยธินก็เขาคงคิดว่ามีแต่ข่าวว่าที่จริงไม่ใช่นะ
มัน ถ้าพูดถึงเข่าเนี่ยมันเป็นของอาชีพของ FA อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับคือ เราต่อยเราก็ต่อยไปตามสไตล์มวยเข่าครับแต่ว่าปกติผมก็มีทุกอย่างนะครับอยู่ที่ว่าจะให้ผมต่อยแบบลักษณะไหนมากกว่า ใช่ครับคือเราต่อยได้แบบ ลุกได้รับได้นะครับ อยู่ที่ว่า ดูคนดูแลเทรนเนอร์อย่างเงี้ยเขาจะให้เขาผมต่อยแบบไหน ต่อยแบบมวยเข่าต่อยแบบมวยถอยหรือต่อยแบบมวยแบบบู๊อะไรเงี้ยผมก็ต่อยได้ แต่ส่วนมากที่ผมต่อยผมจะต่อยเป็นลักษณะป้องกันตัวแล้วต่อยเป็นมวยเข่าปล้ำตี คือมันเป็นสไตล์ของ FA กรุ๊ปครับ
คนที่เป็นแฟนมวยหลายคนยังรออยู่นะโยธินกับพระจันทร์ฉายผมก็ยังรออยู่
ครับ
จะได้ต่อยไม่ได้ต่อยกันสักทีขึ้นถ้าทวนความจำแล้วเดี๋ยวที่พี่เลียมว่า2รอบไหม
2-3 รอบประมาณนี้แต่ว่าถ้า
3 เลยเหรอรอบแรกที่วะที่โกที่ MotoGP ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้นที่เลื่อนเพราะโควิด
เห็นขึ้นประมาณ2-3รอบครับแต่ว่า
ครั้งที่ 2เราเจ็บ
เนี่ย ใช่ครับครั้งที่2เจ็บ
เจ็บเพราะว่า กระดูกสันหลังป่ะ
ซ้อมครับซ้อมครับซ้อมแล้วมันอุบัติเหตุครับมันเลยเจ็บเลยแบบซ้อมต่อมันเหลืออาทิตย์หนึ่งมันซ้อมต่อไม่ได้
อ่า อ่า
2-3 วันผมก็กลัวไปแล้วไม่มีสภาพผมก็เลยตั้งใจถอนดีกว่า
ตอนนั้นเจ็บตรงไหนครับ
น่าจะสะโพกหรือซี่โครงนี่แหละประมาณนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
เจ็บสะโพก อ่า แล้วเคยแล้วขึ้นอีกไหมไม่ได้ขึ้นละ
ก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับยังไม่ได้ขึ้นแต่ก็เห็นแว่วๆว่าจะขึ้นแต่ยังไม่ขึ้น
เออ นี่ถ้ายังไม่ได้ชกอีกสัก2 เดือนเนี่ยเฮียตีจ่าย40,000ไหม
<chuckles> ก็เฮียตี๋แกก็ใจดีนะผมไม่เอากับแกหรอก ผมเอากับแกมาเยอะแล้ว
เพราะแกอยากช่วย
ใช่แกอยากช่วยผมอยู่ครับ
เออเออเอออ๋อตอนนี้เฮียตีก็ยังไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยอะไรกันมาก
ครับก็ว่างๆผมก็เข้าไปเล่นกับแกอยู่เรื่อยๆครับ
อืม
ผมก็เล่น
เออเออแกใจดีนะ
กับแก ใช่แกใจดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับ